สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ วันนี้อยู่ในเกมนี้เกม Roblox นั่นเองนะ เออ กูเรียกผิดทีมแล้ว ขอโทษที่ใช้คำพูดที่ไม่สุภาพด้วยนะครับ พอดีว่าแบบติดธุระขึ้นบันไดก็ยากแล้ว โอ้ยพวกเราพวกเราเสียเปรียบเราตาย ตายเออเออเอ้ยเลือกทีมผิดทีมอ่ะเอ้ยช่างมันเล่นอีกตาหนึ่งอันนี้ก็จะว่าเล่นอีกตาหนึ่ง มารอดักเครื่องบินเลยวะ ขึ้น ดักเครื่องบินเลยเหรอ รอดักเครื่องบินเลยเหรอ เจรจากันหน่อยหรือ โอเคพอเราแพ้สองหนึ่งเอือ โอเคพอวันชนะไงผมเพิ่งมาเด่นอีกตาหนึ่งมา อีกตาหนึ่งแบบนี้ฉันไม่คงจะ ไม่ถนัดฉันถนัดแต่รถถัง ถ้ามีรถถังให้ฉันขี่ก็มาขี่ได้ ฉันเอานี่ฉันไม่เอาไอ้นี่หรอกขับยากขับเย็น ขับเย็นขับเย็น อยู่ที่นี่ นี่ที่มีอยู่ที่ ฉันอยู่ที่นี่ตอนนี้มันกำลังดาวน์โหลด นั่นดาวน์โหลดเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดาวน์โหลด map ดาวน์โหลด map ให้มีคุณภาพ เพลงน่าจะไม่มันนะ ถ้ามันนี่น่าจะติดลิขสิทธิ์ เอานี่แหละ เออขอรถถังใครอยากเล่นใครเอ้ารถถังมาพอดีกับ ไม่ กูจะเอา รถถังกูเยอะ รถถังพี่นะไอ้น้องไม่ใช่รถถัง ขึ้นมา เดี๋ยวเดินขึ้นมาแล้วนะไป ไปยึดฐานดีกัน ผมเชี่ยวชาญกับทางรถถัง นะ ดูแบบนี้แหละง่ายดี ไปยึดฐานดีก่อน ไปยึดฐานนู้นนะ คือแบบแบบไม่ได้ยึดยึดฐานอะไรเลยไงแบบต่อสู้กันอย่างเดียว นั่นไงมาละ ชัดเจน เนเบลซี่ฮาบอดี ใครยิงกูวะ เป็นใคร มึงเป็นใคร เอื้อ กูตายเอื้อ กูตายบนรถถัง รถถังมันขับยากกูก็เลยหมุนหัวไม่ได้ <laughs> โอ้ยถ้าเกิดนานจังวะ เอามันเอาปาซิก้ายิงกู เพื่อนมายึดเลย ยึดแทนเลย เดี๋ยวไปยึดฐานเอง ฐานซีมันไม่ยึดนะ มายึดฐานดีที่พวกกูมีเป้าหมายไหม ยิงยิงไม่โดนยิงโดนกำแพงแน่นอน โอ้เพื่อนมันยิงไม่ได้ มันมีคนยิงปืนร้อยนัดมาแถวนี้ ขอเห็นละ หนึ่งกิโลเมตร โว้มีรถถังของฉันมาด้วยเหรอ ถามจริงมันไม่เอาเหรอ ถ้ามันไม่เอากูเอาเลยนะ ปีน โอ้นึกว่าเพื่อนจะเอา รถถังอ้าย กูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย กูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย กูตายแล้ว ยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยกูก็จะตายแล้วเหรอ เกินเกิน นี่เมฟซีฮาบอดี บอดี้บอดี้บอดี้ อ้ายมันจะปาสกายยิงกูเพื่อนมาช่วยกูหน่อย ช่วย ตาย ช่วยเพื่อน มัน โดนโดน เจ็บหน้าดู ตาย ใครบังคับอ่ะ ยิงเลยเดี๋ยวแถวนี้ให้ ไปเลยเพื่อน เดี๋ยวดูให้ มันมีคนหนึ่งเว้ยมันลักลอบเข้ามา แต่เพื่อนมึงยิงเหี้ยอะไรของเพื่อนฮะ อย่าบอกนะว่าเพื่อนเล่นไม่เป็น โอ้ค่ะมันยิงกู ค่ะมันยิงกู มันยิงกูวะกูไปฐานเอก่อนละอ้าย ไอ้เพื่อนเวน กูเห็นทิศทางไม่เห็น เพื่อนกูตาย เอ้าไม่ได้ตายดีกว่าเพื่อนกูกำลังยิง เพื่อนเพื่อนกูตายแล้ว กูลืมเอาปืนลูกซองถ้ากลัวปืนลูกซองนี่กูสามารถซ่อมได้แล้ว เอื้อ มันมีเครื่องบินทางอากาศ แต่พวกเราแพ้แน่นอน ดูดิ เขียวละอือเลยนะ เขียวเลย ยาก ยากมาก อ้าวอย่าบอกนะว่าฐานซีเพื่อนแพ้ โอ้ย กูต้องมาเกิดหลัง หลัง โอเค เดี๋ยวกูเป็นคนขับเอง เพื่อนลงมา กูจะขับ เพื่อนบอกว่ากูขี้เกียจ มากูมาช่วยขับละ อืมนี่มันง่ายดิโอ้ยเพื่อนมึงเก็บมึงเก็บเก็บอย่าพึ่งเก็บ เก็บก่อน ไอ้เพื่อน เก็บ โอ้โห ว่าจะลอดช่อง ไม่รอดละ เอ้ยผมเชี่ยวชาญรถถังกูพากูขึ้นไว้ เพื่อน กูอยากขึ้น ไอ้ที่เพื่อน เขาเรียกว่าเพื่อนไม่ดีมีไม่มีคุณภาพ เว้ย มึงเป็นใคร มึงเป็นใครโดนมิสไซล์กูไป เออเพื่อนรับกูด้วยเออ รับกูด้วยกูจะขึ้น รับกูด้วย เพื่อนรับกูด้วย รับกูด้วย ไอ้เพื่อนเวน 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 ก็ต้องขี่รถจี๊ปไป ช่างมันแล้วก็เพื่อนแม่งตายหาคนเหลว โอ้ยเหี้ยกูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยมันยิงกูมาแล้วเหรอ กูจะตาย มันมีเฮลิคอปเตอร์แน่นอนแต่กูไม่เห็นติดแถว กูจะตายแน่นอน กูจะกลายเป็น นั่น กูว่าแล้วมันต้องมีสักอย่างหนึ่ง มีเครื่องบินทางอากาศ มันยังไม่ตายอีกเหรอ เพื่อนมึงยิงปาซูก้าหน่อยได้ไหม แบบล็อกเป้าเครื่องบินเลยอะ แล้วก็กูก็ไม่มีอีก เนี่ยมันเป็นแบบนี้เพื่อนกูไม่สามารถเคลียร์อะไรเลย โอเครถพังต่อหน้าต่อตา โอเคมันโดดลงมาโดดลงมา โดดลงมา โดดลงมาดูว่าไม่โดดนี่แหละไม่รู้ กูขึ้น เพื่อนขับ กูขึ้นเพื่อนขับกูไม่รู้ว่า ตำแหน่งของศัตรู แต่กูรู้ว่ามันอยู่ด้านหน้าพวกกู ยิงปันทางนี้ก่อน อืม ก็ยิงมาทางนี้ ตรงป้อมมันเลย กูเจอนีเมลสีฮาบอดี้บอดี้ นีเมลสีไอเวอร์แค่พม่า ออกมา แต่ลบเหมือนหมา ในประยุทธ์ เออ ตายยัง เอาตายแล้วนี่วะ มันจะไปซ้ำเขาทำไมวะ งง มันตายแล้วแล้วก็กูก็ไปซ้ำเขา โดน ตาย เอื้อ มันมีตัวสไน มีตัวเก็บเสียง ก็ไม่เห็น ว่ามันก็ปืนลูกสองไปดีกว่า เนี่ยพันเจ็ดเนี่ยทำไมไม่ซื้อวะ กูอยู่พัน เนี่ย เนี่ยกูมีอยู่พันเก้า แล้วก็กูลืมชื่อมันเป็นพันเจ็ด มาใส่สไนกูมาละ ต้องอ้า มันเล่นสไนยิง กูรู้ละ มันมีค่ะมันมี กาเลตด้วย ปืนพกก็มา ลูกโม่ เอ้ยพวกกูแพ้ไม่โลกเราจะไม่แพ้ พวกกูจะบอกแล้วให้ไม่แพ้ ไม่แพ้ ไปยิงมันแล้วมันไม่ตาย อุตส่าห์โดนด้วย เอ็ม หนึ่งกาเลต เนี่ยกูแพ้แล้วเพื่อนก็แม่งโง่เกินโอเค โอเคกูตาย โอเค ตาย ตายอย่างน่ารังเกียจ เนี่ยมันมีตัวสมัยเนี่ย โอ้โหตัวกู เนี่ยมันเป็นเพราะเนี่ยมันเป็นเพราะเพื่อนกูมันไม่ช่วยรักษาสามัคคี เพื่อพลัง แล้วก็แบบกูต้องให้เพื่อนยึดธงให้ได้ นะ แบบกูสามารถกูจะเกิดได้ นะ เกิน นี่เพื่อนก็ตายค่ะนั้น เคแพ้อย่างรับค่ะ เฮ้ยอยากได้เนี่ยอยากได้บาซูก้า อยากได้บาซูก้าเออไม่ใช่อยากได้ missile ลืม แล้วก็แบบคนที่ซื้อมาด้วยนะ เป็นเป็นหลักหมื่นอะ ดูดิ นี่เป็นซองด้วยสองสองนัด เนี่ยสองเจ็ดนัด ในนี้มันมีเครื่องซ่อมด้วยแต่เนี้ยมันมียาให้ชุบ เพื่อน แต่มันก็ดีอยู่ เล่นอีกตาหนึ่ง ก็ จะพอละ นะ ก็ไม่เอาดีกว่า เอิมสำหรับคลิปนี้ก็ก็วิ่งไว้แค่เท่านี้นะครับ จากคลิปนี้ ขอให้มีคนกดติดตามแล้วก็กดไลค์นะครับเพราะว่า กูหารายได้ไม่ได้ นะ นั่นเองคือกูหาไม่ได้ นะ บายครับบาย